อนิเมะหน้าหนีอาจารย์คาคาชิโดนโจรกระจอกล้วงกระเป๋าเฮ้ยเป็นไปได้เหรอเนี่ยย้อนกลับไปในโบรูโตะ First Stage นะครับผมมิไรเนี่ยผมลูกสาวของอาจารย์คุเรไนซึ่งเธอเหมือนว่าจะได้รับภารกิจระดับ S นะครับผมที่ต้องไปปกป้องรุ่นที่ หก หรือว่าคาคาชิแล้วก็อาจารย์ไกโดยเหตุนี้เนี่ยทำให้เธอรู้สึกเหมือนตัวเองนั้นกำลังได้รับภารกิจสุดยอดนะครับผมมีแรงบันดาลใจแล้วก็มีแรงผลักดันทั้งที่ความจริงแล้วนะครับผมมันก็คืองานที่พาเอ่อคาคาชิแล้วก็อาจารย์ไกเนี่ยไปเที่ยวนะครับผมหลังเกษียณเพียงแต่มิไรเนี่ยเหมือนจะเข้าใจผิดไปเองเห็นคาคาชิเนี่ยชิลแบบนี้เนี่ยมันจะมีฉากหนึ่งนะครับผมที่โจรเนี่ยมาล้วงกระเป๋าหรือว่าล้วงเงินคาคาชิซึ่งมิไรเนี่ยก็ไปตามจับมาให้แหละแต่ก็บ่นคาคาชิกับไกอยู่เหมือนกันนะครับผมว่าทำไมถึงให้โจรมาขโมยอะไรง่ายๆแบบนี้อ่ะนี่ก็ชิลเกินไปแล้วนะซึ่งความจริงก็คือในถุงเงินนั้นมันไม่มีอะไรเลยนะครับผมมีกระดาษที่บอกว่าพลาดแล้วจ้าโอ้โหคาคาชิก็ยังคงเป็นคาคาชิคนเดิม <laughs> เห็นทำตัวสบายๆอย่างเงี้ยแต่ว่ารับรู้ตลอดเวลาเลยนะครับคาคาชิถึงจะเป็นนินจาก็มีบางช่วงที่จริงจังและก็มีบางช่วงที่ผ่อนคลายบ้างแล้วก็ยุคสมัยเนี่ยมันต่างกันและที่สำคัญก็คือเหมือนลุงคาคาชิพาหลานมิไรเนี่ยมาเที่ยว <laughs>